เรียนท่านผู้ปกครองที่เคารพนักเรียนนักศึกษาที่รักทุกคน ผมอาจารย์อดุษฎีจุลชาติเป็นผู้รับใบอนุญาตของวิทยาลัย ผมอยากจะขอ เรียนว่าการที่เรามาพบกันแบบนี้นั้น มันก็เป็นเรื่องเหตุการณ์ต่างๆที่ทั่วโลกกำลัง เกิดวิกฤต ในเรื่องโควิด สิบเก้า โรคภัยไข้เจ็บ เราจะต้องมีการป้องกันอย่างเข้มแข็ง และให้ดีที่สุดที่ไม่ให้โรคนี้ระบาด ออกไปให้มากมาย ฉะนั้นการพบกับท่าน ทั้งผู้ปกครองและนักเรียนนักศึกษาทั้งหลาย ของวิทยาลัยนั้น เลยต้องใช้วิธีออนไลน์เพื่อได้ให้รู้จัก สถาบันของเรา ให้ดีขึ้น นะครับว่าเรามีการบริหารงานอย่างไร แล้วก็สถาบันของเรานั้น เป็นสถาบัน ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย คือ ได้ในด้านของวิทยาลัยเอกชนนะครับ ที่สอนทางด้าน สายธุรกิจ คือวิทยาลัยของเรานั้นก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม ซึ่งถึงปัจจุบันนี้ ก็จะครบ หกสิบเอ็ด ปี สำหรับวิทยาลัย วิทยาการราชดำเนินนั้น ท่านเจ้าของโรงเรียนคือท่านอาจารย์พร้อมและท่าน อาจารย์ชวีจุลชาตินั้นผู้ก่อตั้ง ท่านได้มีนโยบาย อย่างชัดเจนว่า เราต้องทำการศึกษา ให้ถูกต้อง ให้มีคุณภาพ เพื่อจะให้เยาวชนของเรานั้น ออกไปรับใช้ ประเทศชาติและประสบความสำเร็จ ในครอบครัว อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ ศิษย์เก่าที่จบออกไป จำนวนมากนั้น ได้ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นชีวิตราชการ ธุรกิจส่วนตัว นะและครอบชีวิตครอบครัว อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรามีความภูมิใจ เราจึงได้ได้ตั้งปรัชญาของโรงเรียนเกิดขึ้นคือการเรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรมและกิจกรรมเป็นเลิศ การเรียนดีนั้นเราจะต้องส่งเสริมให้เด็กนั้นได้รับความรู้การศึกษาจากวิชาการนั้นให้ทันกับเหตุการณ์ของบ้านเมืองของโลกว่าขณะนี้ในเรื่องธุรกิจต่างๆในเรื่องการติดต่อกับการกับการค้าการขาย อันนี้เราก็ต้องส่งเสริมในสถาบันของเรา ให้เด็กนั้นได้รับความรู้ ในด้านวิชาการ กีฬาเด่นนั้น ไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนจะต้องเล่นกีฬาเก่งหรือเด่น แต่ว่าเราจะต้อง สร้างเด็กนั้น ให้มีสุขภาพที่ดี ซึ่งทางวิทยาลัยได้ไป จัดสรรสถานที่ไว้จำนวนร่วมร้อยไร่ จัดเป็นสนามกีฬานะฮะ ทุกประเภท ที่เด็กจะไปออกกำลังกาย โดยเฉพาะกีฬาทางด้านฟุตบอล กอล์ฟ ว่ายน้ำ แบดมินตันเทนนิส ยิมนาสติกลีลา นะแล้วก็ อีกหลายๆประเภทนะครับ ที่เราได้จัดอยู่ในครบวงจร เรามีสถานที่พัก เก็บตัวนักกีฬาที่มีความสามารถ เฉพาะพิเศษนั้น นะฮะเพื่อให้เด็กนั้นสามารถที่จะเป็นนักกีฬาทีมชาติต่อไปข้างหน้าอนาคต แล้วก็สามารถเป็นอาชีพของเขา ซึ่งมีรายได้ เราได้เปิด แผนกธุรกิจการกีฬาขึ้นนะครับซึ่งเป็นสถาบันแห่งแรก ที่เราได้รับอนุมัติอนุญาตให้เปิดส่วนด้านคุณธรรมเน้นคุณธรรม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับในชีวิต ถ้าทุกคน มีคุณธรรมที่ดี มีความประพฤติดี เป็นคนที่มีความกตัญญู ต่อบุพการี ต่อประเทศชาติ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งทางด้านเน้นคุณธรรมส่วนด้านกิจกรรมนั้นเยาวชนของเรานั้นจะมีอยู่ในตัว ฉะนั้นเราจะจัด ชมรมกิจกรรมขึ้นมานะครับ ซึ่งมีทั้งหมดหลายสิบชมรมกิจกรรมนี้ส่วนใหญ่ เราจะเน้นให้เด็กนั้นได้รู้จักเป็นจิตอาสารู้จักไปช่วยสังคม ภายนอกนะครับ เช่นระบบลูกเสือ และตั้งวิชาทหาร แล้วก็มีหลายกิจกรรม ที่เด็กเขามีความถนัดที่ออกจะไปช่วยสังคมได้ ชมรมดนตรีชมรมนาฏศิลป์นะฮะอะไรต่างๆซึ่งมีความสามารถเฉพาะตัวก็ออกไปแสดง หรือออกไปช่วย ชุมชนต่างๆแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ผมขอฝาก ท่านผู้ปกครองและนักเรียนนักศึกษาทั้งหลายว่า สุขภาพนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราจะต้องรักษาสุขภาพอย่างไร โดยเฉพาะ เรื่องอาหารการกิน เรื่องการออกกำลังกาย การหลับนอน การใช้ชีวิตอย่างประมาท ถ้าเปิดเทอมใหม่นี้ อันนี้เวลาที่จะเปิดเทอมนั้น เราก็ต้องฟังจากท่านทางรัฐบาล ว่าจะให้เราได้เริ่ม ดำเนินการเรียนการสอนอย่างไร แต่ว่าในช่วงนี้เราก็ได้ให้ครูอาจารย์ทั้งหลาย ได้ติดต่อประสานกับลูกศิษย์ทุกๆคนนะครับจะมีการเรียนออนไลน์อย่างมีคุณภาพจะเรียนอย่างไรนะครับซึ่งเราได้ติดตามมีการทดสอบกันอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายนี้นามของวิทยาลัย และคณะครูอาจารย์ทั้งหลาย ก็ขออวยพรให้ท่านทั้งหลายจงและนักเรียนนักศึกษาทุกคนจงแต่ประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงทุกประการ ก็อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
น้อมโนนพระผู้บานขอโปรดประทานพรชั่วนิรันดร์